บทเรียนออนไลน์เรื่องคำพ้อง คำพ้อง คือคำที่มีความเหมือนกัน อาจจะเขียนเหมือนกัน หรืออ่านเหมือนกัน แต่ความหมายนั้นจะต้องต่างกัน แบ่งออกเป็น 3 ชนิดได้แก่ 1. คำพ้องรูป 2. คำพ้องเสียง และ 3. คำพ้องความหมาย คำพ้องเสียง คือคำที่เขียนต่างกัน อ่านเหมือนกัน และมีความหมายต่างกัน ต่อมามาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียงกันบ้างนะคะ จากตัวอย่างทั้งสองคำนี้จะเห็นว่าอ่านออกเสียงเหมือนกัน คืออ่านว่าโจทย์ แต่ในคำที่หนึ่งเป็นโจทย์ที่มีความหมายว่าคำถามวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนในคำที่สองเป็นโจทก์ที่มีความหมายว่าผู้ฟ้องหรือผู้กล่าวหา ตัวอย่างต่อมาจะเห็นได้ว่าคำว่าจันทร์ทั้งสองคำนี้มีการอ่านออกเสียงที่เหมือนกัน คืออ่านว่าจันทร์ แต่จันทร์คำที่หนึ่งจะมีความหมายว่าผลไม้ที่สุกเหลืองหอม จันทร์ที่สองจะมีความหมายว่าดวงจันทร์หรือวันจันทร์ ตัวอย่างต่อมาจะเห็นว่าทั้งสองคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกัน คืออ่านว่าการ โดยการคำที่หนึ่งจะมีความหมายว่า กระทำหรือทำ การคำที่สองจะมีความหมายว่าเวลา ตัวอย่างต่อมาก็จะเห็นว่าทั้งสองคำนี้มีการอ่านออกเสียงที่เหมือนกัน ซึ่งอ่านว่า สมุด โดยสมุดคำที่หนึ่งจะมีความหมายว่า กระดาษที่ใช้เย็บหรือทำเป็นเล่ม สมุดคำที่สองจะมีความหมายว่า ทะเลลึก มาถึงที่ตัวอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ จะเห็นว่าทั้งสองคำนี้มีการอ่านออกเสียงทั้งสองคำเหมือนกัน คืออ่านว่าสอน แต่สอนคำที่หนึ่งจะมีความหมายว่า อาวุธชนิดหนึ่ง มีคันสำหรับยิง ส่วนสอนคำที่สองนั้นจะหมายถึงการถ่ายทอดวิชาความรู้นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องคำพ้อง ซึ่งในวันนี้นักเรียนได้เรียนเรื่องคำพ้องเสียงกันไป ก่อนจะจากกันคุณครูก็มีทริคการจำคำพ้องเสียงมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยจำไว้นะคะว่าคำพ้องเสียงเนี่ยเสียงจะต้องเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือเขียนต่างกันและความหมายต่างกันค่ะ อย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ